งานนะครับผม NPR 115 นะ อันนี้เดินแป๊บใหม่ยกลำนะครับ พร้อมหม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะ สูตรสำหรับรถธรรมดา4สูบไม่มีเทอร์โบนะฮะ อันนี้ไม่วนแป๊บนะฮะลูกค้ามีปลายมาแล้วนะครับ4นิ้วฮะ เนียนกริบนะผมหลบดำเรียบร้อย เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ